เรามีชาวต่างชาติมาเรียนนะครับเขาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ และเขา มาเยี่ยมภาคเหนือก็แวะมาเรียนขี่ม้าที่ลานม้าเขลางวันนี้เป็นวันที่2นะครับเมื่อวานเขาเรียนไปทีหนึ่งแต่ว่าผม ไม่มีโอกาสที่จะถ่ายวิดีโอ เมื่อวานผมจูงม้าให้เขานะครับ วันนี้ให้เขาฝึกจูงม้า บทเรียนการจูงม้านะครับ เป็นพื้นฐานเขาเรียก กราวด์เวิค คือฝึกคุมม้า จากพื้นดิน ถ้าคุมม้าจากพื้นดินได้นะครับแล้วก็นั่งม้าแน่น ถึงจะคุมม้า บนหลังม้านะครับ วันนี้ฝึกคุมม้าจากพื้นดิน บทเรียนที่ลานม้าเขลาง พื้นฐานจะเป็นแบบนี้ครับ คือให้ มีสองข้อหนึ่งคือนั่งม้าได้ สองคือคุมม้าได้นะครับวันนี้คือการฝึกจากพื้นดิน สั่งหน้าเดิน ทำเหมือนกับสั่งเชียงใหม่อะลูก วันนี้เป็นการเรียนอีกขั้นหนึ่ง นะครับ จากฝึกม้าเชียงใหม่ ม้าเชียงใหม่ซึ่งเป็นม้าอายุมากแล้วนะครับเขาเป็นครูแล้ว มาฝึกโปลีน โปลีนยังเป็นม้าสาว ม้าตัวนี้ทีแรกผมกะว่า ผมจะไปเอาเป็นม้าประจำตัวผม นะครับ แต่พอดี ยกเลิกโครงการอันนี้ไว้ก่อนก็เลยเอามาให้นักเรียนได้ฝึก เปลี่ยนทางเลี้ยวกลางวงสิลูก ไม่เป็นไรเอามาฝั่งนี้ก่อนก็ได้ โบลินเป็นม้า ในสเปคที่ผมชาลีต้องการจะเพาะขึ้นมานะครับ ความสูงเขาอยู่ประมาณ 145 145 ตัวหนา อันนี้คือสเปคของแลมพาลูเชียนเลยครับ แลมพาลูเชียน คือม้าลำปางสายพันธุ์ใหม่ ที่ลานม้าเขลางต้องการจะเพาะขึ้นมานะครับ อันนี้คือสเปค ที่เราต้องการละ เป็นม้าด่างนะครับ ม้าด่าง ความสูงประมาณ 145 จูงไปรอบๆก่อนก็ได้ลูก จูงไปรอบๆก่อนเขาไม่ได้ออกฝึกเขาไม่ได้ออกมาฝึกนานละ เขาไม่ได้ออกมาฝึกนานละ ไม่ต้องตามใจเขามากเขาไม่ดื้อแต่ว่าไม่ต้องตามใจเขามากหน้าเดินลูกหน้าเดิน ทุกทีจะเป็น ผมจูงเขาอยู่คนเดียวนะครับ จูงเขาอยู่คนเดียวฝึกเขาอยู่คนเดียววันนี้เป็นการทดลองว่า เอาให้คนอื่นจูง แล้วที่เราฝึกมาได้ผลไหมนะครับ นักเรียนก็เป็นนักเรียนที่ใหม่เหมือนกัน นักเรียนใหม่